สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอิมริทริปออนทัวร์นะคะ
ทริปออนทัวร์
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในส่วนของสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกแบบน้อยมากในวันสงกรานต์แต่ว่ามันก็ถามว่ามีทั้งเรื่องที่แบบว่ามันโอเค
ครับ
แล้วก็มันก็ไม่โอเค มันไม่โอเคเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ออกไปเล่นสนุกกับทุกๆครั้งอย่างที่เราเราคาดหวังกัน แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะอยู่กับครอบครัวมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้นะคะวันสงกรานต์มีทั้งหมดสามวันด้วยกัน แต่ว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เป็นวันที่เขาเรียกว่าวันรวมญาติ
วันรวมญาติ
ก็คือจะหนึ่งจะมีการทั้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ การที่นำพระออกมา
อือฮึ
กลางบ้านแล้วก็ประพรมรวมถึงการนำเอาเถ้ากระดูกต่างๆ หรือภาพของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วออกมาส่งน้ำ
ในเขตของอีสานหรือภาคอีสานของเราเนี่ยก็จะนับถือแล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเรามาอย่างนี้ แล้ววันที่ส่วนมากก็จะถือว่าเป็นวันที่เป็นวันรวมญาติหรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยสมัยโบราณของเราเลยเนี่ยก็คือในช่วงของวันที่ สิบสี่ เมษายนครับ
แต่วันที่สิบสามมันไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ
วันที่ สิบสาม ก็เป็นวันแรกนะครับ ซึ่งแต่คนก็อาจจะเป็นวันแรกนะครับ แต่ที่นับถือแล้วก็ที่ทำกันโดยทั่วไปก็คือเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนครับ
อืมแล้วทำไมเราถึงจะต้องแบบเอ่อมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อ่ะ
อันนี้เป็นประเพณี <laughs> แม่งอย่าหัวเราะดิ
จบสั้นจัง
<laughs> คืออย่างนี้นะครับที่ที่เรามามาพูดมาคุยกันอย่างนี้ก็คือสืบเนื่องจากขั้นตอนที่เราทำการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านของเรานั่นก็คือคุณยายคุณยายคุณแม่นะครับตามลำดับชั้นขึ้นไปนะครับ ก็มีการสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็สรงน้ำของผู้ใหญ่เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันเกิดความอบอุ่นขนาดไหนนะครับ ในสถาบันครอบครัวนะครับ หรือว่าเกิดความสนุกสนานกันลักษณะแบบไหน ถึงแม้แต่สถานการณ์แบบนี้เราก็มีความสนุกกันได้ภายในครอบครัวได้
ใช่ค่ะ ซึ่งการรดน้ำดำหัวในทุกๆปี ทุกๆปี ทุกๆปีอะไรล่ะ ทุกๆปีนะคะ
อัคราดี
ทุกๆปีก็คือจะจัดในวันที่ สิบสาม เมษายนจะเป็นวันผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงพระในบ้านแล้วก็มีผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือบรรพบุรุษของเรานะคะ ก็จะเป็นการรดน้ำกลางบ้าน ถามว่าทำไมถึงจะต้องมีการรดน้ำดำหัว เพราะว่าหนึ่งในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เราไม่รู้เลยว่าเราทำในส่วนของการล่วงเกินท่านไม่ว่า
อ่า
กายกรรม มโนกรรม วจีกรรมต่างๆ ที่เราล่วงเกินท่านเนี่ย เราก็เลยต้องมามีการขอขมา ก็เลยเอาเป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ
สิบสามเมษายน
นะคะ เป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ
อ๋อครับ สิบสี่คืออะไรอ่ะอ๋อ โอเค ตามนั้นครับ นี่คือมี reference นะครับ มีอ้างอิงจาก
ใช่จากผู้รู้ต่างๆนะคะ แล้วก็หนึ่งเราก็จะในบ้านเวลาที่เรารดน้ำดำหัวก็คืออันดับแรกเราก็จะเป็นการส่งน้ำพระก่อนนะคะ ส-สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงสุดเนาะก็จะส่งน้ำพระพุทธเจ้านะคะไล่ลำดับลงมาถึงพระเกจิต่างๆที่ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็ตามมาด้วยบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดต่างๆจนมาถึงไล่ลำดับถึงผู้อาวุโสในบ้านนะคะ
อือฮึ
ก็คือไล่ไปก็คือแบบปู่ย่าตายายจนถึงแบบคนที่อายุเยอะกว่าเรานั่นเองนะคะ ระหว่างนั้นเราก็จะมีการขอขมากรรมเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่เราจะได้รับมาก็คือการให้พรต่างๆ แล้วเราก็มีอย่างเช่นเป็นขวัญถุงเล็กๆน้อยๆมอบให้ท่านหรือเป็นของขวัญมอบให้ในวันสงกรานต์ให้กับผู้ใหญ่ที่เราเคารพด้วย
ครับหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็แค่ครั้งเดียวนะครับ โอกาสที่จะมา
รวมกันใช่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นวันที่ในวันสงกรานต์จะแฝงในเรื่องของ
รวมตัวกันอย่างนี้
signature สำคัญหลายๆอย่างที่มันแบบสอดแทรกไปในประเพณีไทยอะค่ะ
อือฮึ
อย่างเช่นการรดน้ำดำหัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้คนที่ไม่ได้เจอกันนาน คนในครอบครัวได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยนะคะ รวมถึงอย่างเช่นการก่อพระเจดีย์ทรายต่างๆที่เราเห็นกันเดี๋ยวเราจะมีสอดแทรกน่าจะเป็นอยู่ใน
อืม
อี พี ของพระพระวัดทรงศิลา
ครับ
เดี๋ยวอาจจะอยู่ใน อี พี นั้น
จริงๆแล้วถ้าเกิดเกิดทันหรือว่าถ้าเป็นยุคก่อนๆนะครับประเพณีสงกรานต์นะครับ นอกเหนือจากการที่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือว่าการเล่นสงกรานต์โดยทั่วไปแล้วนะครับ จะมีการละเล่นของประเพณีพื้นเมืองนะครับ ซึ่งไป ละเล่นกันที่วัดนะครับ เป็นพวกหนุ่มสาวหรือว่าชาวบ้านพวกกันไปเล่น ซึ่งเกิดความสนุกสนานมากครับ ถ้าพูดแบบนี้ไปจะถือว่าแก่เกินไปไหมนะ สนุกมากครับ
นะคะ
เป็น แนวการเล่นโบราณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีภาพให้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่แล้วก็ในส่วนนี้ในครอบครัวอิ่มนะคะ ก็ในวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการเออรดน้ำดำหัวนะคะ คุณยายนั่นเองเดี๋ยวเราก็ไปชมภาพบรรยากาศในบ้านกันเลยนะคะ เราก็จะอย่างที่อิ่มพูดไปเมื่อข้างต้นเลยคือไหว้พระไหว้บรรพบุรุษไหว้คุณยายแล้วก็ผู้ที่มีอาวุโสไล่ๆกันลงมานะคะ ก็เราฟังคำอวยพรจากคุณยายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นให้ทุกคน
แล้วท่าน
happy ดีกว่า
ใช่แล้วท่านก็จะรู้ว่าที่มาของคำว่าอะหำสิโก <laughs> นี่คืออะไรครับ
แกงอ่ะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในบ้านกันเลย ไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปเลย
ให้แม่ไปส่งใส่ นั่นดีเหรียญไม่ใส่อยืน
นี่เว้ย ได้บ่ายพระ
ลูกเคยหลานเคยก็มาแล้วอิมก็ได้มาแฟนมาแล้วอิมก็ได้แล้ว
ให้พรเนี่ย
โอ้ยใจปาก
พ่อน้ำ ผมมาน้ำ
ให้พรน้ำโอ้ยยังไงแม่ให้พรจะไหน
โอ้ยยันมันหลง
โอ้ยยังไงจะได้ยินน้
กับชียังบุญ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
เงินทองไหลมา
ท้องไหลมาขึ้นมา
เทมา
อยู่เทมา
ผู้ใดพ่อใจกัน
โอ้ย ไหว้พระแล้วก็มาจังหยาดน้ำเขาไปไหว้
ผู้ใดยังมิงเจ้
เมื่อยายมิงจะได้แม่ยายมิงเลย
โอ้เบียร์โชคดีโชคดีโชคดี
แม่ยายมิงเลย
อยู่ช้างเหรอ
ยายค่ะ
ครับ ตามรักว่ะตามรักเด็ก
สามนั้นนะว่าตาย
มึงสิไปที่
ขั้นตายกันเดียวแต่ละ
ให้พรมันก่อนเนี่ยเอาเจ้าให้พรมัน
ดีแห้ง
ดี
มีแฮง ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
ให้ได้เมีย
ให้ได้เมีย
ปีนี้ปีนี้
กูใส่เสียงกู
ปีหน้าพ่อปีนี้
เออว่าได้ปีนี้ไม่ต้องเอาใจเสีย
เอาผมจะคิดให้มัน
เว่าได้ไหมมึงอย่าเถียงกูป่ะเนี่ยว่าได้ไหม ว่าได้ไหม อย่าเถียงกูได้ไหม
ให้กูแน่ว่างเดี๋ยว
โอ้โหมึงให้
อย่าเด้ออย่าอย่าเด้อบอก อย่าเด้อ
ว่างไหนก็ไม่ให้
อย่าเด้ออย่าเถียงแม่
เจ้ามึงให้กูแน่
อโหสิกรรมอโหสิกรรมให้มัน
เอาอาหาร
ตายเลยเจ้าเจอฉันเลย
เอาโหสิกรรมให้ โอ้ยนะ
จะจานให้ วัดเตกเลย
ต้องต้องเฝ้าก็ได้
เว้าเว้าต้องเว้า
ยานบ่รอด
เดี๋ยวมันสิตัดแปะ
อันใดที่ลูกได้ล่วงเกิน ลูกกราบขอขมารอบนี้เด้อ ให้แม่เอาโหสิกรรม
กสิกรรม
เอาไว้สิครับ
ใคร มีความเจริญในหน้าที่การงาน
ให้เขาจะเดิน
ที่การงาน ให้เจ้านายรักเจ้านายหลง
ให้เจ้านายรักรัก เฮ้ย
ทองไหลมาเทมา
ทอง
เอา เอาเร็ว
ให้เงินทองเทวะ เดี๋ยวว่า
ที่ว่ายากหมดเลย
เอาเงินทองไหลมาที่น้ำเทน้ำเออ ว่าในเรื่องถูก
บอกว่า
ว่าให้โลกเจ้าว่าเองเนาะ
เอาเขาฝากมาใส่แขนเดี๋ยวนะ
ว่าให้ฝาก
อะไรไม่ดี
ว่า
แม่เอาโหสิกรรม
เอออาหาร
อะโหสิกรรมให้ลูกว่าสิ
อังหัวสิกรรมสิกรรม
ให้มีกรรมเว้นอย่างต่อกันแต่ว่า
หมด
ให้มีกรรมมีอย่างต่อกัน
ให้กันให้เว้น
ไม่ทำไม โอ้ยมาเร็วดอกกันนี่เจ้าสิไม่กรรม เจ้าอยากเจ้าจะว่าให้กรรมให้เว้นกันไหมเนาะ ให้ไม่มีกรรมมีเวรต่อกัน
เอากันกันเดียวกัน
ให้กรรมให้เว้นบ่ให้เว้นกรรม
ให้มีเวรมีกรรมต่อกัน
ให้เว้นไม่กลับ
ให้รวยรวย
รวยรวย
แข็งแรง
แข็งแรง
เอออโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ไอ้โซ่เออเอา
โอ้ยเรื่องยากไกล
เอาปีนี้ให้แล้วก่อน ยังขึ้นไปฮอดปีหน้าอยู่
หลับไปพ่อเลยย่ายก็ได้ เอาไปพ่อเลยย่ายสาธุ เดี๋ยว
โอ้ยปากว่าออก
ให้เจริญใน
ให้เจริญรุ่งเรือง
เออ
ให้เลื่อนยศไว้ไว้ว่าให้ได้เป็นนายพ้นนายพันไว้ไว้ว่า
เด้งเด้งแบบ
ให้เลื่อนยศ ให้เลื่อนยศไว
เออเอา
เรียนโดน
ๆให้เป็นนายร้อยนายให้ได้เป็นนายพันนายพล
เออขึ้นยศ
ไปเลื่อนรถ
เอาเอา
ให้เป็นนายพันนายพล
เป็นนายพลเลยพัน
ให้พันมาก่อน
เอาสั้นๆเอาทีละคำ
โอ้ยตายตาย
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรานะคะก็ถือว่าเรียกเสียงหัวเราะ
ครับ ก็ฮาไม่หยุดนะครับ
ก็ของก็จะเป็นสไตล์ของคุณยายนะคะคุณยายอาจจะไม่ได้อวยพรเป็นภาษาไทยทุกคนแต่เราจะพยายามใส่สับตะไคร้
สับตะไคร้
แกล้งยาย
ที่มาของยายสับตะไคร้แกก็จะถือเสียมไปเลยครับ คือคือถ้าเกิดทุกคนฟังภาษาพื้นบ้านนะครับภาษาอีสานออกก็จะเกิดความแบบอินกับ
ใช่
ภาษาสำเนียง
เราจะพยายามใส่ซับให้
ครับถ้าท่านก็ฟังไม่ค่อยออกไม่ค่อยรู้เรื่องก็ดูตามซับไตเติลหรือว่าซับที่เราซับไทยที่เราใส่ไว้ให้นะครับเป็นคำบรรยาย
แล้วคนต้องแบบเบื่อแน่เลยเพราะว่าแบบเสียงหัวเราะคือดังมากๆนะคะก็คือมันถือว่าแบบอย่างน้อยเรากลับไปหนึ่งปีอ่ะการที่ให้เห็นท่านหัวเราะการหัวเราะมันจะทำให้เราสามารถมีเอ่อเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่หลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ทำให้เอ่อต่ออายุแล้วทำให้แบบ หน้าอ่อนวัย
ที่ทุกท่านเห็นนะครับ อยากให้รู้ลักษณะแบบนี้ครับ คือคุณยายเนี่ยอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะครับ แปดสิบสี่ ปีย่าง แปดสิบห้า แล้วนะครับ สิ่งที่เติมเต็มให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์เพื่อให้สุขภาพท่านดีนะครับ สิ่งนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเนี่ยพยายามจะ เพิ่มเติมให้นอกเหนือจากที่ท่านขาดไปนะครับ ท่านก็อยู่โดยลำพัง ซึ่งเราก็ทำงานที่กรุงเทพก็ไกล
ก็มีแต่คุณนาที่อยู่ดูแลก็หวังว่า
ครับ
เอ่อเป็นเขาเรียกเป็นภาพบรรยากาศในครอบครัวเราก็หวังว่าจะสร้างรอยยิ้มนะคะ ให้กับคนที่ชมอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ
ใช่ และเชื่อว่า
หลายๆคนก็ต้องคิดถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็อยากกลับไปสร้างรอยยิ้มให้ท่าน
ใช่ ใช่ก็คงมีนะคนเฒ่าคนแก่อะไรที่รอเราอยู่นะครับ สักนิดนึงนะครับ มีโอกาสกลับบ้านมาหาท่านนะครับ ท่านไม่ได้หวังว่าเงินทองอะไรแล้วนี่ท่านพูดกับเราจริงนะขอหวังแค่ว่าอยากเจอหน้าลูกหลานมาความหน้าความตากันกินข้าวกินอะไรกันด้วยความ สนุกสนานกันลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองก็เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ เมื่อดูคลิปวิดีโอของแหละ
ครับ ประมาณนั้นครับ
เมื่อดูคลิปวิดีโอของเราแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รอทุกท่านอยู่ที่บ้านนะคะ
ถึงกลับไม่ได้แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมีการ
วิดีโอคอล
วิดีโอคอลนั่นเองครับ
แล้วก็กด subscribe ให้เรา
ก็สับตะไคร้ด้วยครับ เหมือนยายดีนะไม่บอกว่าให้สับ
อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe
ดีไม่บอกว่าให้สับขาให้หน่อยนะครับป่านนี้ท่านก็คงแล้วนะ
เออใช
โอเค
่
โอเค
วันนี้อิมรีทีบออนทัวร์ขออวยพรทุกคนมีความสุขมากๆ สุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะ
ที่มาของคำว่าอ้าวอาฮัมซิโก